เอาละครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้เราก็อยู่กับตัวละคร Majin Buu Pure Evil นะครับซึ่งเป็นตัวละครข้างตู้ของ Majin Buu Good นั่นเองนะครับซึ่งตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครที่จากที่ผมได้ลองเล่นแล้วก็ได้เห็นในคลิปของบูดีไปนะครับก็คือเป็นตัวละครที่แรงแต่บางนะครับจากที่เล่นมานะซึ่งในคลิปนั้นก็เป็นคลิปที่ผมไม่ได้เล่นทีมแบบ Majin Power ล้วนนะก็อาจจะโชว์ความสามารถได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่ว่าในคลิปนี้ก็คือจะเล่นเป็นทีม Majin Power ล้วนเลยนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเมื่อเล่นทีม Majin Power ล้วนแล้วมันจะเก่งแค่ไหนนะซึ่งในส่วนของ Leader Skill นะเป็นผู้นำ Majin Power คีบวก3 All Stat เพิ่มขึ้น 130% แล้วก็ในส่วนของไม้ตายนะครับก็จะทำการ Massively Raise Attack 4 turn แล้วก็ทำ Damage Supreme นั่นเองนะครับก็เป็นตัวที่สามารถ Stack Attack ได้ 100% 4 turn เลยก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับส่วน Passive Skill นะครับก็จะคีบวก1แล้วก็ Attack Defense บวก 40% แล้วก็โอกาสคริโอกาสหลบบวกอีก 10%ตามจำนวนตัวละคร Cat Majin Power ที่อยู่ในทีมของเราแล้วก็ถ้าเกิดทั้งทีมเนี่ยเป็นตัวละคร Cat Majin Power นะครับก็จะการันตีเบิ้ลไม่ตายนะครับแล้วก็ทุกการโจมตีเนี่ยจะเป็น critical ทั้งหมดเลยนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดจะให้มันเก่งสุดๆนะครับก็คือต้องจัดทีมเป็น Majin Power ทั้งหมดนะถัดไปนะครับก็จะได้ Attack Defense เพิ่มขึ้น 60%เมื่อยิงไม่ตาย แล้วก็จะได้ Attack เพิ่มขึ้น 60%เมื่อ HP เนี่ยเท่ากับหรือมากกว่า 60%ตอนโจมตีนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับก็จะ heal 5%ตอนเริ่ม turn แล้วก็จะ heal เพิ่มขึ้นอีก 5%เมื่อ HP เนี่ยเท่ากับหรือต่ำกว่า 80%ตอนเริ่ม turn นะครับแล้วก็จะ heal เพิ่มขึ้นอีก 10%เมื่อ HP เนี่ยเท่ากับหรือต่ำกว่า 40%ตอนเริ่ม turn นั่นเองนะครับก็คือยิ่งเลือดต่ำตามที่มันกำหนดเท่าไหร่นะครับก็จะ heal มากขึ้นนั่นเองนะส่วนถัดไปนะครับก็จะรอดจากการ KO ได้ 1 ครั้งต่อ turn เมื่อ HP เนี่ยเท่ากับหรือมากกว่า 40%นะแล้วก็ความสามารถถัดไปนะครับก็มีโอกาส 50%ที่จะยกเลิกไม้ตายประเภทคีบาสที่โจมตีใส่ตัวละครนี้และทำการเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับก็จะ heal เมื่อเก็บขนมหวานนะก็ประมาณนี้สำหรับความสามารถของ Buu Evil นะครับถัดไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Potential ต่อนะครับซึ่งตัวละครนี้ผมแนะนำว่าอัพเป็นเบิ้ลสุดไปเลยก็ได้เพราะว่าตัวละครนี้ถ้าเกิดเราเล่นเป็น Majin Power ทั้งทีมมันก็จะมีการันตีครีมให้แล้วก็มีการันตีเบิ้ลมาให้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดกรณีที่คุณไม่เล่นทีม Majin Power ทั้งหมดนะครับก็อาจจะเป็นครีนำก็ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วตัวละครนี้ก็จะมีครีมาให้อยู่ดีเพราะว่ามันก็ได้ครีตามจำนวนตัวละคร Cat Majin Power ที่อยู่ในทีมนะก็แต่ว่ามันก็ตัวละ 10% นะมันก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าใส่ไป5ตัวก็ 50% แล้วไหม ประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีจำกัดว่าไม่นับตัวเองนะแต่ว่าถ้าเกิดจะให้ผมแนะนำจริงนะก็คือตัวละครนี้ก็อัพเป็นเบิ้ลสุดเบิ้ลนำไปเลยจะดีกว่านะ แล้วก็ส่วนด่านที่ไม่ใช้ในการทดสอบนะฮะเป็นด่านของ ด่านอะไรไม่รู้อาจจะไม่ได้แต่ว่าไม่ใช่ Supreme Battle กัวฮังแน่นอนนะครับอ่ะแล้วก็ทีมที่ใช้นะครับเป็นทีม Majin Power กี่เปอร์เซ็นต์ 200% นะแล้วก็ทั้งทีมเนี่ยเป็น Majin Power ทั้งหมดเลยซึ่ง Defense ตั้งต้นนะฮะอยู่ที่ 190,000 ก็เกือบ 200,000 นะส่วน Link Skill ที่ฟาร์มมานะครับก็ได้ทั้งหมดประมาณ 3-5 นะครับ แล้วก็ Link Skill ที่ทำงานเนี่ยก็คือจะทำงานทั้งหมด5 ลิงก์นั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเราให้ บูอีวิลยืนตรงกลางไปแล้วกันเพราะว่าตัวละครมันก็ไม่ได้เหมาะกับการยืนตำแหน่งแรกสักเท่าไหร่นะโอเคเดี๋ยวมาดูพลังโจมตีกันฮะว่าจะทำได้เท่าไหร่ใน turn แรกนะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยก็ให้บูรับการโจมตีไปก่อน โดนทีละ 90,000 เลยนะ อันนี้ phase แรกนะครับ มันเป็นด่านอะไรอะที่ ด่านอะไรไม่รู้อะที่แบบจะเจอโกฮังแล้วก็พิกาโลอะผมจำชื่อด่านไม่ได้แล้วนะ แต่ว่ามันก็มีความยากอยู่พอสมควรนะครับก็เลยหยิบมาเล่นนะเพราะว่าไม่ได้เล่นนานละ อ่ะยิงไม่ตายไปต่อยไปเลยแล้วก็พลังขึ้นเต่า โอเคไม่ติดคริแต่ไม่เป็นไรมา5,100,000นะครับพลังโจมตีแล้วก็มีการันตีด้วยไม่ตายด้วยนะ แต่เสียดายที่มันไม่มีเพิ่ม defense สัก 30% ในถ้าไม่ตายถ้ามีนี่คือดีนะแบบ turn เดียวก็ได้ขอแค่แบบให้มันถึกๆหน่อยอ่ะ ยิงไป แต่ว่าโอกาสหลบก็น่าจะเยอะอยู่ป่ะโอเคแล้วก็อีกทีนึงนะเพิ่ม attack ไป 300% ใน turn นี้ โอ้ เดี๋ยวนะไอ้บูตัวนี้ไม่มี survive KO นี่อ้าวเปิดมาก็ตายเลย อ้าว อย่างรอดนะฮะ โอเคใน turn นี้เรามีตายเกิดนะฉะนั้นก็พยายามทำให้ตัวเองไม่ตายเกิดแล้วกันจะได้เร็วๆนะ แต่ว่าทีมนี้ยังเป็นทีมที่ไม่สมบูรณ์ของ บูนะครับเพราะว่ายังเหลือตัวละคร ECA อีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆเลยนั่นก็คือบู Exchange <coughs> เสียงเป็นไร บู Exchange เป็นบู Evil นะครับก็คือตัวละครนั้นอ่ะ มันน่าจะเก่งมากๆนะจากที่ดูความสามารถในตอนนี้แต่ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงว่ามันจะเก่งแบบตาม ความสามารถที่อ่านหรือเปล่านะการใช้งานจริงอะไรอย่างเงี้ย โอเคผมว่า อาจจะน่าจะตายอยู่มั้งเพราะว่า เดี๋ยวไงใน turn หน้าบูมันก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวผมนั่นเองแล้วก็เบิ้ลไม่ตายนั่นแหละสวย ต่อย เดี๋ยวรอดูเลยว่ามันจะเก่งแค่ไหนแต่ว่าผมต้องเลือกดูนะว่าจะเอาตัวไหนออก แต่จริงๆคือไอ้บูตัวสีเขียวตัว Evil ตัวเนี้ยเป็นตัวที่สามารถเล่นในตำแหน่งที่3ได้นะครับเพราะว่าการบวก attack ของมันเนี่ยมันอยู่ได้ถึง4 turn เลยนะ โอเค ใน turn นี้ defense ก็จะยังเท่าเดิมนะแต่ว่า ตัวของบู 240,000 แต่เราชนะ4แต่มันก็มีการ์ดอยู่แล้ว โอเคแล้วก็ทำการฮิลไปเลย โอเคแล้วก็โดนไม้ตายมานะฮะ ก็ไม่น่าจะเจ็บมากปะ ยิงไป Special Beam ปัญหาไม่ใช่เรื่องโดน damage หนักนะฮะปัญหาคือกูไม่ได้ stack defense โอเค มา7.3 ล้านแล้วนะฮะตอนนี้ แถมยังมีการการันตีไม่ตายอันนี้คือยังไม่มี support นะ เพราะว่าผมหา support ให้มันเล่นไม่ได้ <laughs> โอเค8.1 ล้านแล้วตอนนี้แถมการันตี cri ด้วย คือถ้าเกิด 100% กับ ลิงก์10เนี่ย มันจะขนาดไหนวะเนี่ย คืออันนี้ยังไม่ใช่ 100% นะฮะปลดแค่ทางเดียวแล้วก็ ลิงก์เนี่ยฟาร์มไม่เต็มไม่มี support ด้วย ถ้าเต็ม และ ถ้าเต็มทุกอย่างอ่ะผมคิดว่าแม่งทำถึง10 ล้านได้ง่ายๆเลย อาจจะไม่ง่ายหรอกแต่ว่าอาจจะใช้เวลาสัก2 turn นะ <laughs> โดนตายปะเนี่ย เรียบร้อยนะฮะ โอเคกลับมากันอีกรอบนะครับแล้วก็ในรอบนี้ก็ยังใช้เป็นทีมเดิมนะก็ไม่เข็ดไม่หลาบนะครับไม่มีการเปลี่ยนตัวอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเชื่อมั่นในทีมนี้ว่ามันจะไหว หรือเปล่ารอดูกัน <laughs> ไม่แน่ใจเลยนะฮะตอนนี้ ทำไมอ่ะ ทำไมรู้ใจจังเลยอ่ะ เอาล่ะหวังว่าจะหลบได้นะ โอกาสหลบเพิ่มขึ้นทีละ 10% ตามจำนวนตัวละครแคทมาจินพาวเวอร์ซึ่งในทีมนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด7ตัวนะครับเรามาดูกันว่าโอกาส 70% ที่เขามีเนี่ยจะสามารถรอดพ้นจากการโจมตีได้หรือเปล่า1ที2ที โอเค ได้อยู่ เลย <laughs> เพราะบูอ้วนไม่น่าจะมีปัญหาไอ้มิสเตอร์บูตัวนี้ โอ้โหแม่งเจ๋งว่ะ โคตรเก่ง โอเคเก็บลูกแก้วไป ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะตอนนี้ หวังว่าจะไหวนะ แต่ทีมนี้แม่งแค่แบบเข้า turn เฉยๆนะจากเลือดที่แบบปิ่มหลอดอะ <laughs> แม่งกลับมาเกือบเต็มแล้วตอนนี้ โอเคเบิร์นไม่ตาย stack defense ไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่ายังมีกาบไหมอะถ้าไม่มีนี่ก็พอลุ้นอยู่นะ โอเคผมว่าได้ใช้งานแล้วแหละสิ่งที่เรียกว่าตายเกิดนะ จัดเลยโกฮัง โอ้ย 1.2 ล้านเจ็บหนักเลยดิกู มา หลังจากคืนชีพมาแล้วนะครับแต่ว่าใน turn นี้เราก็ ยังนะ เอาไงดี อย่างนี้ก็ได้ วัดกันไปเลย <laughs> วัดกันไปเลยว่ากาจะทำงานหรือเปล่าถ้าไม่ทำงานนี่กูก็ตายอีกอะ โอเคทำงานอยู่นะฮะ ขอได้ยิงไม่ตายก่อน อย่างน้อยมันเพิ่ม defense เปล่าวะไม่ตายเนี่ย อีกทีหนึ่งสวยเพิ่ม defense ไปอีกนี่ นี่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  มา9 ล้าน 1 9 ล้าน 1แล้วเหรอ เฮ้ยทำไมเพิ่มไปเยอะขนาดนั้นนะ แล้วก็อีกทีหนึ่ง10 ล้าน ลิงก์ดีเหรอเนี่ย เดี๋ยวตัวที่ลิงก์กับมันได้ดีที่สุดคือตัวอะไรวะ อ๋อบูแดงหมายถึงว่าใน rotation นี้นะก็คือได้ทั้งหมด5ลิงก์นะครับ แต่ว่ายืนกับสีฟ้าไม่รู้จะได้อีกกี่ลิงก์อะ แต่ว่าถ้าเกิดจะมีตัวละครไหนที่ลิงก์กับมันได้ดีอีกก็เป็นตัว Exchange นะครับ Blue Exchange มา turn นี้ก็ทำอย่างนี้แล้วกันนะฮะได้ทั้งหมด6ลิงก์นะ เอาดี ชึบ เก็บลูกแก้วสีฟ้าไว้ อ่ะ เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวดูเลยใน turn นี้แต่ว่าถ้าเกิด โอเคเปิดมากูโดนไม่ตายเลย โดนซิลปะเนี่ย โดนซิลก็จบเฮเลยนะฮะ ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรเน้นตอด อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งไหมนั่นแหละ <laughs> ตีปกติก็โอเคนะ มา9 ล้าน 5 ถีไปเลย ยิงไม่ตาย ครี เพราะว่ามันครีอยู่แล้ว10 ล้าน damage ยังเวอร์ แต่อย่าให้โดนตีนะ นี่โดนตีทีละแสน เดี๋ยวนะถ้าตัวนี้ไม่ติดการ์ดก็คือก็จบอยู่ดีนะครับ โอเคติด คือถ้าเกิดติดนี่คือสบายเลยเพราะว่า defense แม่งเยอะมาก โอ้โห แล้วดูดกลืนใครไม่ดูดดูดโกเทงส์ มันเหลือกี่ phase วะเนี่ยรู้สึกว่ามันเยอะเหลือเกิน แต่ก็กลับมาเต็มอีกแล้ว <laughs> กลับมาเต็มอีกแล้วนะฮะ มายืนตรงนี้ไปเลย ก็ไม่รู้ว่าจะ ได้อีกนานหรือเปล่าอะเพราะรู้สึกว่าคลิปมันอาจจะยาวเกินไปละ เอาหลบว่ะ โทษทีป่ะ จิ้ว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 ติดคลีไหมเพื่อนติดคลีเถอะ ไม่ติด โอเค 95% 95% ที่อะไร9 ล้าน 5ไปแล้วสมองกู <laughs> โอเคติดคลี โอเค10 ล้าน มาถึงเวลาโชว์พลังละ บูอีวิล8.9 ล้าน นี่ขอยิงไม่ตายสัก3ที ให้ได้เห็นเป็นบุญตาหน่อย1ที2ที10 ล้าน ยิงไปเลย เห็นบุญตาโอ้โห11 ล้านนะฮะตอนนี้ไม่มี support 69% ลิงไม่เต็ม โหลไป1ที แล้วก็5 ล้าน 1ติดไปเลย นั่งทับ ยิงไม่ตายไปดิ แน่จริงอ่ะ ถูก โอเคโดนทีละ30,000เลยนะ นี่ defense เท่าไหร่วะมีการ์ดด้วยเนี่ย โอเคใน turn นี้เราอาจจะแพ้แล้วนะ ก็ฉะนั้น เรา ทำไงดีทำอย่างนี้แล้วกัน
クッキーになっちゃえ。
โอเค หลังจากที่ในคลิปที่แล้วไม่ได้เห็นนะในคลิปนี้ก็มาดู <laughs> อ่ะ ลิงก์ได้ทั้งหมดเท่าไหร่3ลิงก์เท่านั้นไอ้4ลิงก์เท่านั้น ยืนตรงเนี้ย ก็5ลิงก์อ่ะ เก็บไปเลย ไม่ได้อะไรหรอก <laughs> ไม่ได้อะไรเลย นี่โดคังโหมด ใน turn นี้น่าจะจบแล้วแหละ แต่ว่าก็คงน่าจะปิดคลิปแค่นี้แล้วนะเพราะว่า จะว่ายังไงดีคือตัวมันก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรแล้วอะนอกจากการหลบการคริการเบิ้ลไม่ตายมีแค่นี้จริงๆนะฮะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่มันก็เป็นการฮิว เป็นการฮิวแล้วก็โชว์พลังที่ ความแรงอะไรประมาณนี้นะ โดยที่เหลือมันก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว แต่นี่ก็ตีไปก่อนอยากจบเฟสนี้ก่อนนะฮะ คริ ไม่คริแต่ว่าอาจจะจบแล้วแหละ เพราะน่าจะได้ยิงไม่ตายสักทีหนึ่งหรือเปล่า <laughs> แต่อย่างนั้นถ้าเกิดได้ปิดฉากก็โอเคนะสำหรับตัวบูอีวิลเนี่ย10 ล้านเลย พอเมื่อกี้ได้ยิงไม่ตายไป3ทีนะ เปิดมาที่10 ล้านโอเค เรียบร้อยนะครับ ผมคงไม่ต่อนะเพราะว่า มันคลิปมันยาวเกินไปนะครับเราก็มาโชว์พลังแบบเต็มที่ของมันที่สุดแล้วเท่าที่จะทำได้ก็คือ link skill ที่ฟาร์มนะครับก็จะได้ทั้งหมด3ถึงเลเวล5ประมาณนี้ส่วนลิงก์ที่ทำงานก็สูงสุดก็ประมาณ6ลิงก์นะครับถ้ายืนตรงกลางแล้วก็ ปลดทางคือปลดแค่ทางเดียวแล้วก็ไม่ได้ใส่ skill off อะไรเลยนะแต่ก็อย่างที่บอกไปแนะนำให้ใส่เป็นเบิ้ลสุดไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดเล่นทีม Majin Power ทั้งทีมอยู่แล้วเนี่ยก็ ไอโอกาส cri ก็ไม่จำเป็นนะครับส่วนโอกาสหลบก็มีให้อยู่แล้วถ้าเกิดเล่นไปทั้งทีมก็ 70% น่ะแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะไม่ติดอยู่ดีนะครับโอเคก็มีประมาณนี้สำหรับตัวละคร Buu Evil ตัวนี้ครับใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ